สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำปี 2568 กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นในปีหน้านี้ภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากตัวตนวาสนาของชาวลัคนาราศีพฤษภกันก่อนเลยนะครับคุณได้ไพ่พระแม่คงคาในช่วงปี 2568 นี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นต้องบอกว่าคุณนั้นจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับมีโอกาสที่คุณนั้นสามารถที่จะหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือกับคนต่างๆได้มากเลยทีเดียวนะครับแต่อาจจะต้องระมัดระวังถึงความใจดีความใจอ่อนของคุณนั้นซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายให้กับคุณได้เช่นเดียวกันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นอยากจะบอกชาวลัคนาราศีพฤษภแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วในปีหน้านี้ดวงของคุณนั้นค่อนข้างดีตัวคุณมีความสามารถและสามารถที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีด้วยแต่ก็ขอให้คุณนั้นทำอะไรให้รอบคอบอย่าทำอะไรจนเกินตัวหรือช่วยใครที่จะทำให้ตัวเองเจ็บจนเกินไปนะครับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองและหลักฐานบ้านช่องนั้นคุณได้ไพ่พระแม่นางกวักและได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณแสดงให้เห็นได้ว่าในปี 2568 นี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องการเงินดีๆของชาวลัคนาราศีพฤษภเลยทีเดียวนะครับใครที่ทำมาค้าขายก็จะมีลูกค้าเพิ่มเติมมีโอกาสที่จะได้การงานใหม่ๆใครที่ตกงานก็มีโอกาสที่จะได้งานมีโอกาสที่จะได้โครงการใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนนั้นอาจจะต้องการที่จะมีหลักฐานบ้านช่องมีทรัพย์สินเพิ่มเติมอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยในช่วงแรกๆอาจจะต้องต่อสู้หรืออาจจะต้องมีความอดทนในช่วงแรกๆอยู่เป็นบางครั้งนะครับแต่ก็ยังตอบได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นหากคุณมีความอดทนมีความตั้งใจคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างมั่งคั่งในปี 2568 นี้เลยทีเดียวถือได้ว่ามีโชคลาภทางด้านการเงินการเงินของคุณชาวลัคนาราศีพฤษภจะขยับตัวดีขึ้นมากกว่าปีก่อนอย่างแน่นอนเลยนะครับต่อไปเป็นเรื่องของญาติมิตรพี่น้องของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับคุณได้ไพ่กามเทพในช่วงปี 2568 นี้ต้องถือได้ว่าญาติมิตรพี่น้องของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นรักใคร่กลมเกลียวเป็นอย่างดีนะครับมีโอกาสที่จะให้คำแนะนำมีโอกาสที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีโอกาสที่จะเพิ่มสมาชิกภายในครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับถือได้ว่าอะไรอะไรก็ดีไปหมดสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเกี่ยวกับญาติมิตรพี่น้องในช่วงปี 2568 นี้เลยทีเดียวนะครับญาติมิตรพี่น้องไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เลยมีแต่ว่าตัวคุณนั้นอาจจะช่วยญาติมิตรพี่น้องจนตัวคุณเองนั้นอาจจะค่อนข้างเดือดร้อนอันนี้อาจต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับแต่สำหรับในเรื่องของบุตรบริวารนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่ห่วงครอบครัวเป็นคนที่ห่วงคนใกล้ชิดดังนั้นบางทีคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะติดติดขัดขัดบ้างที่คุณอาจจะทิ้งหรืออาจจะไม่สามารถปล่อยวางในเรื่องเก่าๆที่เกี่ยวกับบุตรบริวารของคุณได้นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใจแข็งสักนิดนึงหากมองว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ดีคุณยังสามารถที่จะกลับมาช่วยเหลือเขาได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับศัตรูอุปสรรคของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นคุณได้ไพ่ ความไม่เที่ยงเล็งเห็นได้ว่าจริงๆแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นมีโชคดีในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานและการเงินแต่บางครั้งสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนอาจจะไปช่วยเหลือใครจนตัวเองนั้นเดือดร้อนได้อันนี้ก็อาจจะทำให้ดวงดีๆที่จะมาหาชาวราศีพฤษภนั้นอาจจะบกพร่องหรืออาจจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้างขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละบุคคลของชาวลัคนาราศีพฤษภเลยทีเดียวนะครับดังนั้นก็ยังอยากจะขอย้ำเตือนอีกครั้งว่าทำอะไรก็คิดให้รอบคอบช่วยใครก็อย่าให้เกินตัวจนเกินไปนะครับสำหรับคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นในปี 2568 นี้ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ถือได้ว่าเป็นช่วงที่หวือหวามากมายสักเท่าไหร่นะครับบางทีคนโสดยังอยากจะใช้ชีวิตกับตัวเองมากสักนิดนึงหรืออาจจะมุ่งมั่นเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานมากสักหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะทำให้ความรักหรือคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ปรากฏเด่นชัดมากนักหรืออาจจะยังไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของคู่ครองมากสักเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวมีความรักใคร่มากเลยทีเดียวนะครับมีอะไรคอยปรึกษาหารือกันมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะนึกถึงครอบครัวในช่วงปี 2568 นี้มากเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับสำหรับปัญหาสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2568 นี้ คุณได้ไพ่ขงเบ้งอยากจะเตือนในเรื่องของข้อกระดูกสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแม้กระทั่งในเรื่องของการปวดหัวการคิดมากไมเกรนลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภได้นะครับอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังหรือดูแลสุขภาพกันสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องความสุขความสมหวังต้องบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นคุณจะประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับเกี่ยวในเรื่องของการทำงานอย่างแน่นอนมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้การยอมรับจากคนรอบข้างจะประสบความสำเร็จกับในสิ่งที่คุณนั้นได้ลงมือทำได้คาดหวังและคุณได้วางรากฐานมาก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงและการงานนั้นต้องบอกได้ว่าหากคุณจะสำเร็จได้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกตามมาหรืออาจจะมีปัญหาวุ่นวายตามมามากเลยทีเดียวนะครับแต่คุณจะได้รับการยอมรับได้รับโอกาสดีๆจากหัวหน้าจากผู้บังคับบัญชาหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือซึ่งคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้ดีอย่างแน่นอนดังนั้นในเรื่องของปัญหาอุปสรรคการทำงานทั่วไปที่อาจจะต้องเจอหากคุณมีความตั้งใจคุณรับรองได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะแก้ไขปัญหาได้ดีและสามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้อย่างไม่ยากเย็นโดยเฉพาะในเรื่องของการสรุปคำทำนายของชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2568 นี้คุณได้ไพ่พระขันธกุมารยิ่งแสดงหรือเป็นการตอกย้ำให้เห็นได้ชัดว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองทำอะไรก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังเยาว์วัยแม้กระทั่งบางครั้งอาจจะเป็นปัญหาที่ยากที่เจอคุณก็จะสามารถฝ่าฟันหรือแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีนะครับเพียงแค่ว่าบางครั้งคุณอาจจะต้องรับฟังคนอื่นบ้างการเชื่อมั่นในตัวเองเป็นสิ่งที่ดีแต่บางครั้งการรับฟังคนอื่นก็จะช่วยเสริมเพิ่มความมั่นใจและเพิ่มการอุดช่องโหว่หรือข้อบกพร่องที่คุณอาจจะมองข้ามไปและจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นเลยทีเดียวดังนั้นก็ต้องถือได้ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2568 นี้รับรองได้ว่าคุณพุ่งทะยานขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับ